สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิธี ทำ Windows To Go หรือติดตั้ง Windows โดยตรงเข้า Flash Drive ไปเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำได้นะครับผมเพียงใช้โปรแกรม Rufus นะครับ Rufus นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรม Rufus เนี่ย แบบ ไม่ใช่แค่ทำเอาไว้ทำ USB boot Windows เท่านั้นก็พอนะครับ ยังสามารถติดตั้ง Windows โดยตรงผ่านแฟลชไดรฟ์เข้าไปได้เลยนะครับผม แต่แฟลชไดรฟ์เนี่ยความจุแนะนำนะครับ ให้ใช้ 32 กิกะไบต์ขึ้นไปดีกว่านะครับ โอเค แต่ส่วนผมเนี่ย ผมใช้แฟลชไดรฟ์เป็น 30ไม่ใช่ดิ 64 กิก นั่นแหละครับ 64 กิกเลยนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค มา ผมจะมาทำการเปิดตัว PC เครื่องนี้หรือ This PC นะครับ อันนี้คือผมได้ทำการโหลดไอตัวโปรแกรม Rufus มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวพร้อมกับระบบ Windows ด้วยนี่ไง นี่คือ Windows ที่ผมลองลงเนี่ยเป็น Windows 10 Ghost Spectre นะครับ โอเค ผมมาทำการเปิดโปรแกรม Rufus เลยนะครับผม โอเค มา Rufus นะครับผมเปิดโปรแกรม Rufus นะครับ โอเค นี่ไง นี่ไง Rufus นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกดใช่หรือกด yes นั่นแหละครับผม โอเค มา นี่ จากนั้นก็ให้เราทำการนำแฟลชไดรฟ์เนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ ผมจะมาทำการเสียบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบก่อนเลยนะครับผม โอเค เสียบแล้วนะครับ โอเค โอเค นี่รอ โอเค เห็นไหมมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ก็ เห็นไหมก็ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เรา กดตัวเลือกการบูตโอเค กดตรงนี้ให้เลือกเป็น อันนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องเลือก อันนี้ไม่จำเป็น ขออภัยครับ ไม่จำเป็น อันนี้ไม่ต้องเลือกอย่าเลยนะครับ กดเลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยไฟล์ image ทั่วไปนะครับ นี่ จากนั้นก็ให้เราหาไฟล์ ISO ที่เราดาวน์โหลดมาที่เราแบบ เช่นเราจะติดตั้ง Windows 10 Windows 11 แบบติดตั้งลงแฟลชไดรฟ์โดยตรงไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็กด โอเค เลือกไฟล์แล้วก็กดเปิดซะเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็รอเห็นไหม มันขึ้นว่ากำลังสแกน Image อยู่นะครับ อันนี้คือแต่เราเนี่ยเราก็ต้องรอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับ โอเค รอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ อันนี้คืออาจจะช้าหน่อยนะครับ นะครับผมก็คือไฟล์ก็อาจจะใหญ่นั่นแหละนะครับผม แต่มันก็ใหญ่ปกติอยู่แล้วแหละนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไป โอเคมาแล้วนะครับ นี่ เนี่ย อันนี้คือตัวเลือก Image เนี่ย ให้เรากดไอตัวตรงที่คำว่าตัวเลือกติดตั้งตัวติดตั้ง Windows แบบมาตรฐาน โอเค ให้เลือกเป็นWindows To Go นะครับ อันนี้ถ้าแบบรูปแบบของ partition ผมเลือกเป็น GPT นะครับ แต่ถ้าเป็นคอมเก่าก็เลือกเป็น MBR MBR ก็คือ Legacy แต่ถ้าเป็นคอมใหม่ๆก็คือ GPT GPT ก็คือ UEFI นะครับ โอเคนี่นะครับผม ถ้าเป็นคอมใหม่ๆนะครับ ก็เลือก GPT ถ้าเป็นคอมเก่าเลือก MBR นะครับ MBR ก็คือ Legacy GPT ก็คือ UEFI นะครับ โอเค อันนี้คือระบบไฟล์นะครับ นะครับผมเป็น NTFS อยู่แล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม อันนี้คือชื่อของ Drive จะตั้งอะไรก็ได้ อันนี้ส่วนตัวผมไม่ตั้งดีกว่านะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากแล้วก็กดเริ่มเลยนะครับ โอเคนะครับผม โอเค นะครับ โอเค มันกำลังทำงานอยู่นะครับ โอเค แต่ผมก็นี่แหละ อันนี้แล้วกัน โอเค โอเค นี่ก็กด โอเค อันนี้ก็คือหรือจะแบบ ให้แบบเป็นชื่อผู้ใช้ของแบบตามคอมพิวเตอร์ได้ตั้งภูมิภาค ผมแบบเลือก3อย่างเลยดีกว่า กดโอเคเลยนะครับ ผมเนี่ยติดตั้งเป็น Windows 10 Ghost Spectre นะครับ เพราะว่าคือแต่ผมก็จะแบบประหยัดพื้นที่ไปหน่อยนะครับ โอเค รูฟัตตรวจพบว่า ISO อันนี้ก็คือต้องมีเลือก มี UEFI Bootloader นะครับ โอเค ก็กดตกลงไปเลยนะครับ แต่ระวังคือข้อมูลใน Flash Drive อาจจะหายแนะนำให้ Backup ไปก่อนนะครับ โอเค ตกลงเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างในใน Flash Drive เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือรอสักครู่เลยนะครับ ผมรอให้แบบให้มันเต็มจนถึงนี่เลยนะครับ โอเค รอสักครู่เลยนะครับผม นะครับ รอสักครู่เลยนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมมันกำลังใช้ Image อยู่นะครับ โอเค รอให้มันขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนี่ไงนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่ให้สิ้นสุดตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ผมขออนุญาตหยุดคลิปก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับผม ไป
1 hour later.
โอเคสำเร็จแล้วนะครับ นี่ไงนะครับผม โอเค ก็สามารถปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ มาที่ This PC หรือ PC เครื่องนี้นะครับ นี่ดูใน Drive ก็ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา นี่ไง นะครับ โอเค ก็มา ทำการ ปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ ผมปิดเครื่อง แป๊บหนึ่งนะครับ ปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ
โอเค ผมก็จะมาทำการเปิดเครื่องเลยนะครับ นี่ผมปิด คอมพิวเตอร์อะไรให้สนิทสนมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค กดปุ่ม power เลย แล้วก็กดปุ่ม F12 นะครับ แต่ของผมใช้ Dell นะครับ แต่ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นเนี่ย ดูตารางตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเค นี่ให้เราบูตผ่านแฟลชไดรฟ์นี่ของผมเป็นนี่ไงเนี่ย Linux File CD Gadget แต่ผมเนี่ย ใช้อะไรนะ แต่ผมใช้มือถือปุ่มกดในการทำเพราะว่าผมเสียบ micro SD card เข้ามือถือปุ่มกดเข้าไป แล้วเปิดโหมด UMS นั่นแหละครับผม โอเค เอาละ นี่เลือกให้มันบูตผ่านแฟลชไดรฟ์ก็กดไปเลยอ่ะนะครับ โอเค นะครับ นี่รอสักครู่เลยนะครับผม โอเคนะครับ รอสักครู่ โอเค นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ความเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Flash Drive นะครับผม อันนี้คืออาจจะรอนานหน่อยนะครับ นั่นแหละนะครับผม โอเค รอสักครู่นะครับ โอเค นี่มาแล้วนะครับ นี่ โอเค รอสักครู่สักหน่อยนะครับ โอเค นะครับผม อันนี้อาจจะรอนานนะครับผม โอเค โผล่ CMD โผล่ขึ้นมา อันนี้รอนานนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของ Flash Drive เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอามาทำแบบเช่น ติดตั้ง Windows ลง Flash Drive เข้าไปเลยนะครับ ก็คือแบบแนะนำให้ใช้ Flash Drive 32 กิกขึ้นไปดีกว่านะครับผมแนะนำให้ใช้ Flash Drive 32 กิกะไบต์ขึ้นไปดีกว่านะครับผมอาจจะชัวร์กว่า หรือมากกว่านั้นเลยดีกว่า 64 กิกะไบต์นะครับ อันนี้คือรอสักครู่เลยนะครับ มันกำลังเซตค่าอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับผม Starting switch Getting ready โอเค เครื่องดับก็กดรอมัน reboot แล้วก็กด ปุ่ม key boot นะครับ โอเค ก็ดูตารางตามนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ให้มันบูตผ่าน flash drive นะครับ โอเค นี่ ผมจะให้มันบูตผ่าน flash drive นะครับ นี่นะครับ นี่แหละ นะครับ ให้มันบูตผ่าน USB เข้าไปเลยนะครับผม ก็ตามนั้นแหละกด enter ซะเลยนะครับผม ครับผม โอเค นี่ไงนะครับ รอสักครู่ โอเคนะครับผม โอเค นะครับ โอเค นะครับ โอเค ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้ว CM ตรง CMD นะครับ โอเค นะครับผม โอเค เอาดับอีกก็กด รอมันกำลัง reboot กด key boot ดูตารางตามนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็บูตผ่าน USB นะครับ โอเค นะครับ ติวๆนะครับผม อันนี้อาจจะรอนานนิดเดียว นิดนึงเลยนะครับ นิดเดียวหรือนิดนึงอาจจะ รอนานนะครับ เพราะว่าเนื่องจากขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับ โอเค โอเค เหมือนจะเข้าระบบได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับอันนี้รอสักครู่หน่อยนะครับผมนี่รอสักครู่เลยนะครับผมนี่ เข้าได้หรือยัง จะเข้าได้กี่โมง นะครับ โอเค ตัดคลิปสักหน่อย มาแล้วนี่ไง โอเค just a moment just a moment นะครับ นี่ไง มาแล้วนะครับ กว่าจะรอนานสักหน่อยนะครับ โอเค นะครับผม <laughs> โอเค มาแล้วนี่ไงนะครับ โอเค นี่ Hi we are getting everything ready for you โอเค นะครับ อันนี้คือรอสักครู่หน่อยนะครับ โอเค อันนี้ this might takes several minute โอเค อ่านภาษาอังกฤษเพี้ยนหน่อย ไม่เป็นไร ช่างมัน ขอแค่รอก็พอ ขอแค่รอก็พอนะครับ <coughs> โอเค มาแล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ติดตั้งไอตัว driver การ์ดจอนะครับ โอเค เข้าไปที่ setting ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้น โอเค รอสักครู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาสักทีแล้วนะครับ โอเค start menu โอเค นะครับ โอเค ขยายหน้าต่างสักหน่อย โอเค system โอเค about นี่ไงนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ มาดูที่ PC เครื่องนี้ โอเค โอเค เข้า PC เครื่องนี้ดูนะครับ อันนี้คือกินพื้นที่ไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ก็คือแบบลงติดตั้งโปรแกรมอะไรได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นเลย โอเค ฮึบ หนึ่งซะเลย โอเค restart เครื่องไปก่อนเลยนะครับ โอเค ก็พอโอเคแหละนะครับ ก็คือแบบอารมณ์แบบเหมือนเราใช้แฟลชไดรฟ์ตัวเล็กๆอ่ะใช่ไหมแบบเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆแบบเช่นโอ้มีคอมพิวเตอร์แบบขนาดเล็กอ่ะคิดดูนะ อารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนแบบพวก TV stick อ่ะนั่นแหละนะครับ นี่แหละ ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ อารมณ์ก็ประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ก็ประมาณนั้น ตามนั้นแหละนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็โอเคให้มันบูตไป บูตผ่านไอ้พวกแฟลชไดรฟ์นะครับ กดคีย์บูตเข้านะครับ โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม refresh แต่นี่คือยังไม่มานะครับ โอเค อันนี้กินพื้นที่ไปเท่าไหร่นะครับ เปิด This PC เข้า รอนานหน่อยนะ โอเค นี่ไง ก็ว่างก็ 36 นะครับผม ก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็โอเคแหละนะครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับผม ขออภัยอาจจะมีเสียงรบกวนจากรถนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค ก็อาจจะดูหน่วงๆหน่อย เพราะว่าไม่ได้ติดตั้งการ์ดจอ โอเค เอาล่ะใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบายโย